สบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องยามแลงๆเด้อจ้า มื้อนี้สะพายกับสิพาพี่น้องลงตลาดพี่น้องไปซื้อกับข้าวไปซื้อของอยู่ของกินพี่น้องไปซื้อหมากไม้ให้คุณยายพร้อม ป้าไปลุ้นกันพี่น้องสิได้หยังแหน่มานี่ ตลาดเฮาสิมีหยังมาขายแหน่พี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้องจ้าว่าคนหลายบ่มื้อนี้วันหยังปะ อ๋อตลาดวันจันทร์พี่น้อง ตลาดบ้านเฮาจะมี3มื้อเนาะ จันทร์พุธศุกร์พี่น้องปะเอาไปเบิ่งกันน้องตะวันจักไปอยู่ทางใดพาพ่อใหญ่พาไป ห้านเวียดประจักไปหาน้องตะวันเลย ใกล้จะฮอดแล้วพี่น้องข้ามฟากไปก็ฮอดแล้วจ้า อุ้ยวันนี้มีแต่เครื่องนะมีเครื่องนะ ป้า มีเครื่องนะจ๊ะ
ไม่มีตังค์นะจ๊ะ
อ่ะ มอดมอน มา สักข่อยสิพาไปเลาะพี่น้องไปลุยกัน อ้าวไปถมทาง
ก็จะเอาถ่อใส่ที่
ลงตลาดป้าหนองตะวัน ซ้ำที่หาย มันแล้วมันป่าบ่ มันสิแล้วบ่ สิได้โลกพามันลงไหม
เจาะและลง
เอาย่ายแล้วพาไปลง
โอ้ย เอา ไม่พอเด้
เอาไว้นี่ ใส่ขาหนึ่งได้
ถ้ามักเสือแบบ
จะได้ขาหนึ่งอุ้ยนิ่มเลย
อืม
จะหนูเหรอเนาะ
เราบ่มีลูกน้อยหลานน้อย มีแต่ลูกเฒ่าหลานเฒ่า อันเสือลายมาให้ไผ เสือยาย เอาเด้อ
มาใหม่พูดแต่เต่า
เอา
หอมทุเรียนฟุ้งมาเลย
ใส่
อยาก
ใส่ ลงกิ่งใส่
ซื้อหมากใหม่ซื้อหมูก่อนเนาะ ไปซื้อหมูก่อน กับพื้นใส่นี่ จะเป็นหาด กินโอ้ย
จักรู้สึกว่าหอมอยู่แต่ก็ขิว
ตั้งแล้วไหนเนาะพอได้กินอะไรบัด
ถือตัวแซ่บก็แซ่บถือตัวบ่แซ่บก็บ่ ຊິເຮັດຫຍັງຊິກິນ?
ເອົາໄປຜັດໃສ່ໝາກສະເຫວີ.
ເອົາຕິດມັນ
ບໍ່ມີຕີນ
ຕິດມັນ.
ນີ້ບໍ່?
ໂລເທົ່າໃດລະເອີຍ?
ໂລລະ 60 ເດີ.
ໂລລະ 60 ພັນ. ມີຫຍັງພີ່ ອັນນັ້ນຢ່າງໜ້ອຍໜຶ່ງເກັບມາໃສ່ຊະ.
ມາຊິຈອງກິນລະບໍ່?
20 ບາດ ອັນນັ້ນ 50 ບໍ່ເນາະ.
ເປັນສັດຂາຍດີເນາະ.
ເປັນບາງມື້ ດີມື້ໄດ້ບາງມື້ ຄືເມື່ອແຊ່ນີ້ລຳບາກມາກເລີຍ ຄັນມື້ໃດຖືກແຊ່ນະ. ຄົນເຂົາບໍ່ກິນແຊ່ ຫາຍາກເດ້ແຊ່ ມັນບໍ່ຄືອາຫານທະເລ. ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງດອກ ຂອງເຮົາແຊ່ແບບທຳມະຊາດ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ສານຫຍັງເລີຍ. ຂ້າມຄືນດຽວກໍຍັງບໍ່ກິນ ຂອງໜູ ເປັນ 70 ບາດ ເທົ່ານັ້ນໜູ 30 ແມ່ນບໍ່? ອັນນັ້ນອັນຊີ້ນ 50 ກັບກະດູກ 20 ບາດ 70.
ໝູກ່ອນ ກວ່າໃສ່ໝາກສະເຫວີ.
ໝູແຊ່ນະຂາຍຍາກ ຄືບໍ່ຢາກໝູຫຼາຍ ແຕ່ຂາຍໝົດກໍດີໃຈໄປ ຂາຍບໍ່ໝົດກໍເປັນໝູແຊ່ ລຳບາກໃຈມາກ. ທອນ 30 ເຈົ້າ ຂອບໃຈຈ້າ. 50 ບາດ. ນີ້ເອົາເທົ່ານີ້ບໍ່ແມ່ໃຫຍ່? 110 21 21 ພັນ ເອົາ 20 ພັນມາ.
ລ້ຽງຫຼານຕາຍຢູ່ເຮືອນສອງຄົນ.
20 ພັນ.
ຊື່ປາ ປາ
ໃຈຈ້າ. ພວກເຈົ້າເອົາຕິດໜັງເນາະ ຕິດໜັງ 95,000 ກີບເດີ ເງິນບາດ 150 ເອົາບາດກີບ ເອົາອັນ ຄິດບາດຄິດກີບ ອັນນີ້ຄິດບາດຫຼືຄິດກີບ? ເອົາເງິນກີບໄໝ? ເງິນກີບ 50,000 ນີ້ 56 ຄືບໍ່ໄປໝົດເລີຍ ເລີຍບໍ່? 56 ເອົາໝົດເລີຍບໍ່? ເກີນ 4,000 ກີບ.
ມີເງິນຢູ່ແຫຼະ ຖືເງິນມາຢູ່ ເອົາໂລດແຫຼະ.
ໄດ້ບໍ່? ເອົາເລີຍເນາະ ເພາະວ່າຕັດອອກມາໄດ້ຫຼາຍ 56,000 ກີບເດີ 50. ມາເຈົ້າດຽວ ມາສອງເຈົ້າ 56. ຈ້າ ມາ
ພັນເນາະ. ປາດ ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີມື້ນີ້.
ມື້ນີ້ຂອງຂາຍ
ຊິວ່າຂໍອະນຸຍາດເມືອທຳໃຈກ່ອນເດີ.
ກິນທຸລຽນກວ່າໝູ່ເລີຍ.
ບອກໝໍວ່າຂໍອະນຸຍາດເດີ ເມືອທຳໃຈ. ຄືໄດ້ໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍ.
ເບິດ.
ບໍ່ອຶດ ຕັ້ງໂຄງໝູໂຄງໝົກຢູ່.
ໂອ້ ຊິແກງຂຽວຫວານກະຕື່ມອີກ. ເຈົ້າຄືຕາມ สองถามได้อันนี้ครับ
แมลงมันอุ่น
ฮะ
สี่อัน
ต้มยำ
แล้วแต่
ก็ได้
บ้านเขา
กินทุเรียน
คืน
ซื้อน้ำให้กิน
ซื้อนั่นเอง
แจ้งมาแล้วมันช่วยมาแล้ว
ว้า ก็แซ่บ สาธุ
ปลายัง
ป้าป่า
เมียปลา
ป้าป่า
เป็นจือน้ำ มื้อนี้กดหลายเป็นพิเศษพี่น้อง อุ้ยใช่ประตูใหญ่แท้ ไป พอ ซื้อมาลงตรงหนวด
ได้บ่ไปหาหน่อไม้นะ
ได้อยู่
เต็มตา
เข้าไปได้ไปนะ
<laughs> แคมห้วย ไปแคมห้วยแคมหอง มื้อนี้คนหลายหลายพี่น้อง อะหนู อีแม่ซื้อยังไงบ้างครบแล้วตี้เนาะ ค่ะ เรา ซื้อหมักม่วงหมักหยังกับมังคุดได้เนาะ <laughs> มือแทบจนดำยิกยิก
บีบเอา
บีบมาแล้วมันหนักคือไปถือพิษ
แกะเบิ่งดูแกะเบิ่งดู
มามา
เสกของดู
สิของลืมเบิ่งเนื้อมัน นะที่ว่ามันงามใหม่ๆ
อย่าตัดสินที่ภายนอก ให้ตัดสินที่ภายใน เห็นไหม คันแข็งๆแล้วอย่าเอา คันบีบเบิ่งนุ่มนิ่มติ้มกลมแล้วเอาโลด
แห่งแห่งเบอร์แซ่บแล้วกี่กะหล่ำ เนื้องามๆปะ
บ่แม่นกิ้งกะหล่อม เข้าห้านก่อน
คือยังอีก ຂໍຊິມ ອັນສີໜ້າມັນງາມແລ້ວຕ້ອງຊິມ.
ຄັນສົ້ມແລ້ວຜ່ານ. <laughs> ຊິມແດ່.
ສົ້ມໆ ຫວານໆ ແຊບແຮງ ຢ່າເບິດໄດ້ເຫີຍ <laughs> ແຊບເນາະ.
ຍາຍກິນໄດ້. ບອກແລ້ວ ຄັນການເລືອກອັນນີ້ແລ້ວໃຫ້ຂ້ອຍໂລດ. ຊິນເຈົ້າ.
ເດ້ ນ້ອງຟ້າ ເຂົ້າຮ້ານເບຍບາງຢ່າງນີ້ເຫັນຫຍັງ?
ຂາວ
<laughs> อะไรขาวๆ เธอไปไหนมา เธอเข้าไปทำอะไร
จะไปซื้อของ
ເຫັນຜູ້ບ່າວຫວຽດບໍ່? ໂອ້ຕາຍ <laughs> ໄປເຮັດ ຕ້ອງໄປຮຽນພາສາຫວຽດແລ້ວແຫຼະ. ຊະບັນໃຫຍ່ໄວ
ເຈົ້າ ໃຫຍ່ໄວອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ເຫັນກັນ.
ນ້ອງວ່າ ອຸ້ຍ ບໍ່ຄິດຈະຊື້ຖອຍນະປະ ໜັກມາກເລີຍ.
ລູກແລ້ວນະ.
ຊິຮອດເຮືອນແລ້ວຈ້ະພີ່ນ້ອງ. ອຸ້ຍ ດ້ວຍມືຈົນຊິກ້ອງ ເອົາ.
ແມ່ນຫຍັງ ກູເປັນເຈົ້າຂອງມຶງຊະບໍ?
ຕາວັນມາແລ້ວ ຕາວັນ ຕາວັນເອີຍ.
ໂອ້
ຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວບໍ່ລູກຊີ້ນນະ. ເອີຍ ມາຮອດເຮືອນແລ້ວຈ້າພີ່ນ້ອງ. ຊື້ໝາກແຕງມາໄວ້ຕຳເນີ້ຍ ງາມໆ 10 ພັນ 10 ພັນ 20 ບາດ ສີ່ໜ່ວຍ.
ບໍ່ມີ
ມັນເບິດແລ້ວ ເດືອນ 4 3 3
ມັນບໍ່ມີເຄື່ອງໃນນະ.
56 ເລີຍນີ້ ມັນບໍ່ມີແລ້ວວ່າ
ມັນບໍ່ມີ.
ເດ້ ມາທົດສອບເບິ່ງໝາກຫ່ຽວດູ.
ໝາກຫ່ຽວກໍແຊບ ຄະແນນມັນອ່ອນນະ.
ໃຫ້ຄຸນຍາຍກິນກ່ອນ. ໂອ້ ງາມພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ຄຸນຍາຍ ຊື້ນຳຢູ່ກິນ. ຄົນຫຼາຍຫຼາຍບັດນີ້ນະ.
ບີເບິ່ງກໍມີແຕ່ໝາກງາມໆ.
ໝາກທຸລຽນກະດອນອານາງຊື້ພັດບໍ່ນະໄດ້ ພັດດຽວນີ້ 180 ກັບຄູ່ເຮົາຊັ້ນ ໄດ້ແຕ່ແນມ ບໍ່ມີວາສະໜາຊື້ກິນ <laughs> ມັນແພງໂພດ. ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍກໍມາຮອດເຮືອນແລ້ວຈ້າ. ເອົາລະຈ້າພີ່ນ້ອງ ສະບາຍກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄປພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈນ້ອງຫຼາຍຄລິບຕໍ່ໄປນີ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າຈ້າ ວ່າສະບາຍຊິພາໄປຫຍັງພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ມື້ນີ້ພາເລາະຕະຫຼາດ.